ทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาไปพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกระหว่างแมนยูพบโคเปนเฮเกนราคาต่อรองเปิดมาที่แมนยูต่อหนึ่งลูกครึ่งยูโรป้าลีกเกมในรอบ แปด ทีมสุดท้ายแข่งกันแบบน็อกเอาท์แพ้ตกรอบแข่งกันที่สนามกลางไรเอเนจีสตาดิโอนโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของโซชาเกมที่แล้วที่เอาชนะ แอล เอส เคลินในเกมนัดที่สองมาได้เรียกได้ว่าใช้ผู้เล่นชุดสำรองลงสนามเป็นหลักและใช้นักเตะตัวหลักบางรายเพื่อประคองทีมเท่านั้นเกมนี้แน่นอนเป็นเกมแบบนัดเดียวรู้ผลนายใหญ่ของทีมอย่างโซชาน่าจะเตรียมจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามแน่นอนส่วนทางฝั่งโคเปนเฮเกนภายใต้การนำทีมของสตาเล่โซบัคเคนในรายการนี้นั้นพวกเขาเป็นทีมนอกสายตาแต่การผ่านทีมอย่างอีตันบูบูยุเทคมาด้วยสกอร์รวม สามหนึ่ง ก็ประมาทไม่ได้เช่นกันอย่างไรก็ตามดูแล้วเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขุมกำลังชุดหลักนั้นลงตัวอยู่แล้วประกอบกับการได้พักมาเต็มๆแบบนี้ยังไงก็น่าจะผ่านไปได้แน่นอนทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสกอร์ที่คาดแมนยูทุบโคเปนเฮเกน สองศูนย์